อันนี้เป็นการอธิบาย ย้อนในเรื่องกิจอีกรอบหนึ่งนะคะว่าอุเบกขาสันติรณจิตสองเนี่ยทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์และจุติเขาจะเกิดพ้นทวาร แต่ถ้า อุเบกขาสันติรณจิตสองทำหน้าที่สันติรณะกับตถาจะเกิดในทวาร เห็นไหมคะพอ อุเบกขาจึงทำหน้าที่ห้าอย่าง มหาวิปากจิตแปดเนี่ยเขาทำหน้าที่สี่อย่าง ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติเขาจะทำหน้าที่พ้นทวาร แต่ถ้าทำหน้าที่ตถารมณะ เขาจะทำหน้าที่ในทวาร นะคะ ส่วนมหคตวิปากจิตเก้าเนี่ย ทำหน้าที่สามอย่างก็คือทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์และจุติ เขาทำหน้าที่พ้นทวารเพราะฉะนั้นมหคตวิปากจิตเก้าเนี่ยเขาจะทำหน้าที่พ้นทวารแบบเอกันตะคือพ้นทวารแน่นอนแต่สิบดวงนี้ ในทวารก็ได้พ้นทวารก็ได้สิบดวงนี้จึงไม่แน่นอนเห็นไหมคะ ดังนั้นสิบเก้าดวงนี้ก็คือกลุ่มของภวังคจิตสิบเก้า แล้วมาดู เจสิกที่ประกอบกับมโนธาตุสามโดยเฉพาะเนี่ยไม่มี เพราะไม่มีเจสิกกลุ่มไหนบอกว่าประกอบกับมโนธาตุสามได้ แน่นอนจึงไม่มีนะคะแล้วเจสิกที่ประกอบกับมหคตวิปากจิตเก้าโดยแน่นอนก็ไม่มีนะคะ ส่วนเจสิกที่เจสิกสิบเจ็ดเนี่ย เจสิกสิบเจ็ดเนี่ย เขาเกิดในทวารเนี่ยเกิดแบบแน่นอนเลย เพราะว่าเจสิกสิบเจ็ดดวงนี้ก็ได้แก่อกุศล เจสิกสิบสี่กับวิรตีเจสิกสามเนี่ย เขาจะต้องเกิดในทวารแบบเอกันตะ นะคะส่วนเจสิกสามห้าเนี่ย เขาจะเกิดในทวารก็ได้ เกิดพ้นทวารก็ได้ ดังนั้นเจสิกสามสิบห้าดวงนี้จึงไม่แน่นอนก็คืออเนกันตะ รวมแล้ว ครบห้าสิบสองไหมคะ สามสิบห้าบวกสิบเจ็ดเท่ากับเจสิกห้าสิบสองแยกเป็น เอกันตะ สิบเจ็ดอเนกันตะสามสิบห้า เจสิกห้าสิบสอง ดังนั้นใน เจสิกห้าสิบสอง เนี่ย เกิดในทวารโดยแน่นอนจึงมีสิบเจ็ด โดยไม่แน่นอนก็คือเกิดในทวารก็ได้เกิดพ้นทวารก็ได้มีสามสิบห้ารวมแล้วเป็น เจสิกห้าสิบสอง นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายว่า เอ๊แล้วในกลุ่มของอัปปมัญญาเจตสิกก็ดีวิรติเจตสิกก็ดีเนี่ย ทำไมถึงเกิดแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในคำอธิบาย ใน ช่วงต่อไปนะคะเรามาอยู่ในบทสรุปของทวารสังคหะในส่วนที่สำคัญ ในเรื่องทวารสังคหะก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตที่เกิดในทวารเดียวจิตที่เกิดในทวารห้า จิตที่เกิดในทวารหก จิตที่ เกิดในทวาร แล้วก็จิตที่เกิดพ้นทวารหกเสมอแต่ส่วนที่สำคัญสำหรับ ที่จะอธิบายในตอนนี้ก็คือจิตที่เกิดในทวารเดียว จิตที่เกิดในทวารเดียวเขาบอกว่ามีอยู่สามสิบหก เรามาดูนะคะจิตที่เกิดในทวารเดียวมีสามสิบหก เกิดในทวารเดียวมีสามสิบหกก็คือกลุ่มของทวิสิบ กับอัปปนาชวนะ เพราะว่าทวิสิบเนี่ยก็คือจักขุทวารโสตทวารคานะทวารชิวหาทวารและกายทวาร นะคะ จิตพวกนี้จะเกิดเฉพาะทวารใครทวารเขา นะคะเราก็มาดูในกลุ่มทวิสิบ ก็คือจักขุ จักขุวินสอง สามสิบหกเนี่ยแยกเป็นกลุ่มของทวิสิบ ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบก็มีจักขุวิญญาณจิตสองโสตวิญญาณจิตสองคานะวิญญาณจิตสองชิวหาวิญญาณจิตสองแล้วก็กายวิญญาณจิตสอง ตามมาด้วยอัปปนาชวนะ อัปปนาชวนะยี่สิบหก เพราะว่าอัปปนาชวนะเนี่ยทำไมถึงบอกว่า เกิดในทวารเดียว เพราะว่าอัปปนาชวนะยี่สิบหกหรือห้าสิบแปดเนี่ย เขาเกิดได้ทางมโนทวารเท่านั้นเพราะว่าอัปปนาชวนะเป็นจิตที่เกิดทางมโนทวารเพราะว่าเป็น จิตที่เกี่ยวกับการทำฌานดังนั้นจิตที่เกี่ยวกับการทำฌาน ไม่สามารถเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายได้ต้องเกิดทางใจสถานเดียวนะคะ ก็รวมแล้วได้เท่ากับสามสิบหก แล้วเรามาดูว่า สามในที่นี้คืออะไร สามในที่นี้ก็คือจิตที่เกิดในทวารห้า มีสามดวง สามดวงในที่นี้ก็คือ มโนธาตุสาม มโนธาตุสามแยกเป็นอะไรแยกเป็นสัมปติ สัมปติชนะจิตสอง กับ ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่ง ที่ขึ้นในบนกระดานนี้นะคะจะเป็นจิตที่ เกิดแบบแน่นอน นะคะเกิดแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเกิดแน่นอน ส่วนที่ไม่แน่นอนจะยังไม่พูดถึงเอาส่วนที่สำคัญสำคัญมาให้เห็นก่อนแล้วตอนนี้เรามาดู จิตที่เกิดในทวารหก มีอยู่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดดวงในที่นี้ก็คือกลุ่มของ มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวง นะคะ มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงตามมาด้วย กลุ่มของ กามชวนะอีกยี่สิบเก้า แล้วก็ตัวของ โสมนัสสันติอีกหนึ่ง โสมนัสสันติอีกหนึ่งนะคะสามสิบเอ็ดดวง ส่วนสิบ ส่วนสิบนี้ก็คือ สิบดวงเนี้ย เกิดในทวารหกก็ได้เกิดพ้นทวารหกก็ได้เพราะฉะนั้นสิบดวงนี้จึงเป็นจิตสิบดวงที่ไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าสิบดวงนี้ทำหน้าที่ในทวาร นะคะเขาจะทำหน้าที่ ยกสิบดวงก็คืออุเบกขาสันติรณจิตสองอุเบกขาสันติรณจิตสองถ้าทำหน้าที่ในทวารเขาจะทำหน้าที่สันติรณกิจกับตถารมณกิจ ถ้าทำหน้าที่พ้นทวารเขาจะทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์และจุติ ส่วนมหาวิปากจิตแปดถ้าทำหน้าที่ในทวารเขาจะทำหน้าที่ตถารมณกิจ ถ้าทำหน้าที่พ้นทวารเขาจะทำหน้าที่ปฏิสนธิกิจภวังคกิจและจุติกิจดังนั้น ส่วนเก้าดวง เก้าดวงก็ได้แก่ จิตที่เกิดพ้นทวารหกเสมอคำว่าเกิดพ้นทวารหกเสมอก็คือเกิดพ้นทวารแบบแน่นอน ก็ได้แก่ มหคตะวิปากจิตเก้าเพราะว่ามหคตะวิปากจิตเก้าเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในทวารเพราะว่าเก้าดวงนี้ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์และจุติดังนั้นเก้าดวงนี้จึงทำหน้าที่ พ้นทวารหกเสมอหรือแน่นอน ตอนนี้สิบดวง สิบดวงในที่นี้ก็ได้แก่ สิบดวงก็ได้แก่ สิบในที่นี้ก็ได้แก่อุเบกขา อุเบกขาสันติรณจิตสอง อุเบกขาสันติรณจิตสองเนี่ย เขาทำหน้าที่ ในทวารก็ได้ ทำหน้าที่ในทวารหกก็ได้พ้นทวารหกก็ได้เพราะฉะนั้นอุเบกขาสันติรณจิตสองจึงทำหน้าที่ไม่แน่นอน นะคะเราก็มาดูว่าอุเบกขาสันติรณจิตสองถ้าเขาทำหน้าที่ ปฏิสนธิ ภวังค์ จุติ แล้วก็ถ้ามาทำหน้าที่ สันติรณะตถา เห็นไหมคะอุเบกขาสันติรณจิตสองเนี่ย ถ้าทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังค์จุติจะทำหน้าที่พ้นทวารหก ถ้าอุเบกขาสันติรณจิตสองทำหน้าที่สันติรณกับตถา เขาจะทำหน้าที่ ในทวารหก ต่อมาก็คือมหาวิปากจิตแปด มหาวิปากจิตแปดเนี่ยถ้าเขาทำหน้าที่ ปฏิสนธิ ภวังค์ จุติ เขาจะทำหน้าที่พ้นทวารหก ถ้าทำหน้าที่ตถารมณะ มหาวิบากถ้าทำหน้าที่ตถารมณะจะทำหน้าที่ในทวารหก ส่วนมหคตะวิปากจิตเก้า ดูนะคะเก้านี้ก็คือ มหคตะ วิปากจิตเก้า มหคตะวิปากจิตเก้าเนี่ยทำหน้าที่ ปฏิสนธิ ภวังค์ จุติ เก้าดวงนี้ทำหน้าที่พ้นทวารหกแล้วพ้นแบบแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ บาลีสามสิบหก สามสิบหก สาม แล้วก็สามสิบเอ็ด สิบ เก้า นี่คือ ส่วนที่สำคัญของ เรื่องทวารนะคะ เรื่องทวารเนี่ยจิตที่เกิดทวารเดียวทวารห้า ทวารหกแล้วก็พ้นทวารหก เห็นไหมคะมีสิบดวงเนี้ย พ้นก็ได้ไม่พ้นก็ได้ก็คือ อยู่ในทวารก็ได้อยู่นอกทวารก็ได้เนี่ยค่ะคือสิ่งที่สรุปให้ในส่วนของเรื่องทวารและสังคหะนะคะ